สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
ก็ดีใจมากนะคะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่า บอกเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะเซย่าก็มาทำผมนะคะ
อ่ะ
แล้วก็มาทรีทเมนต์เพราะว่าเตรียมตัวมาเดินวันที่เท่าไหร่คะพี่แจ๊ค
9
9 ค่ะ
9 นะคะ ก็มากันหลายคนเลยเยอะแยะมากมายเต็มไป
4 โมง
ครับ
หมดเลยนะคะ ยังไงก็เชิญชวนมาดูกันมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
แล้วพี่แฮนแจ็คอ่ะมาเปิดจ้าติ๊งติ๊ง
แล้วเปิดเปิด
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
อ่า
เดี๋ยว
ครับ
เซอร์ไพรส์นะ
ครับครับเปิดไป
เซอร์ไพรส์
คือไม่เปิดบนนะครับเปิดล่างเปิดล่าง
น้องอ๋อยละจ้าน้องอ๋อยทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เราก็มากัดสีผมก่อนนะคะ
เดินเข้าไปสิคะ
เพราะว่า tomorrow เราก็จะมาเติม
เดินเข้าไป
color ให้มันแบบฉูดฉาดเข้าใจไหมคะแต่คือตอนนี้เราก็ต้องกัดไว้ก่อนคือเรามีนัดต่อผู้ชายนัดไปดูหนัง เข้าใจใช่ไหมคะเราไป
นัดไปตี
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จ
ตีค่ะ นี่ยังไม่เสร็จคือเราต้องรอดูวันที่9วันที่9ถ้าอยากดูหนังหน้าเราก็ให้มาเราจะไม่ให้ใครดูแค่ละนะคะ
อ่า
แล้วใครที่ติดตาม Socialcam อยู่อย่างเงี้ยอยากจะมางานต้องมายังไงเวลาไหนนะครับพี่
มา4 โมงนะคะก็มาก่อนก็ได้มา
4 โมงครับ มา
เย็นนะ
ก่อนก็ได้
ก็ได้
คะเย็นนะคะ
ตรงไหนคะพี่แจ๊คตรงไหนเอ่ย
4โมงเย็นตรงไหนครับ
สยามสแควร์นะคะตอนนี้
สยามสแควร์เลยนะครับ
พี่แบ่งโซนแต่งหน้าเป็น3จุดนะคะแต่งหน้า3จุดทำผม2จุดเป็น
ครับผม
ใช่
5
ครับ
ใช่
จุด
ไม่หมายถึงคนที่มาดูงานนะครับ
ก็ เดินได้ตามสบายเลยค่ะ
เดินตามสบายเลยชม
สลวนไป
free time
ได้เลย
เรื่อย
free time นะคะ
ชอบใครก็จิกกระชากได้เลยนะครับจิกกระชากขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปด้วยชอบพี่
ๆเดินสลวนไปเรื่อยๆได้นะคะใช่
พี่ตาอย่าทำพี่เซย่าสิคะ
อ่ะ อ๋อ
มาเลยค่ะลูกค้าเชิญเลยค่ะมาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะลูกค้ากลัวแล้วค่ะ
ค่ะเชิญลูกค้าลูกค้ากลัวค่ะ
ลูกค้ากลัวลูกค้ากลัว
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะดีใจมากที่เจอกันค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
นะ
ใช่ใช่
ก็ใครที่อยากดูนะวันที่9นะครับเวลาประมาณ4โมงเย็นทั้ง
โอเค
ค่ะ
ถนนสยามจะเป็นขบวนแฟชั่นที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ
ใช่ใช่
มาก่อนมาก่อนก็ได้
นะครับ
ใช่ใช่
มาก่อนก็ได้นะครับ
มาถ่ายรูปมาแชะ
มาถ่ายรูประหว่างที่ทำผมแต่งหน้าอย่างนี้ก็ได้
เนาะ
ค่ะ
ครับที่ Phoenix One นะครับที่นี่เลยนะครับ
ใช่
นี่มาให้กำลังใจเซย่ากันเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้เซย่าเขาจัดเต็มมากเลย
ไม่ต้องมาให้กำลังใจอีนี่นะคะ
<laughs> โอเค
ไม่จำเป็นหรอกความมั่นใจมาเต็มแล้วกำลังใจไม่ต้องขอให้มันแค่นั้นพอค่ะ
ส่งยาวแล้วส่งยาวแล้ว
เก่งเก่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะจุ๊บ
<laughs>